สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อไก่นะครับ เชือกไก่หลักไก่กระเป๋าไก่ตัวเป่านะครับ มาดูรายละเอียดงานใกล้ๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเชือกไก่นะครับ ครับ ละเอียดงานใกล้ๆนะครับ ลูกหมุนนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ต่อเสียงตัวเมียนะครับ ทำมาจากทองเหลืองนะครับ หลักไก่นะครับมีหลายแบบหลายราคานะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับ ถุงเชลยนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋าสายเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับสายเดียวนะครับถุงเชลยนะครับสองแบบนะครับ กระเป๋าไก่ตอนะครับตัวนี้ก็กระเป๋าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบบ ราคาอีกราคานะครับ100 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายพรางทหารแท้หมดนะครับกระเป๋าค่ายเรานะครับ ตัวนี้จะมีซิปบนซิปหน้านะครับซิปหน้าเป็นระบบล็อกนะครับ ซิปสีทองนะครับระบบล็อกนะครับ เปิดปิดหน้าได้นะครับตัวนี้นะครับไปป่าปิดหน้าได้นะครับตัวนี้ที่เสียบหลักนะครับ ดูระบายอากาศซ้ายขวานะครับสองด้านนะครับด้านบนก็จะมีซิปนะครับมีขอบเหล็กซ้ายขวานะครับ ไก่จะไม่หย่อนนะครับ ใส่แล้วจะไม่หย่อนนะครับ ผ้าลายพรางทหารแท้นะครับเน้นเกรด AA นะครับพื้นจะ2ชั้นนะครับ หนานะครับ2ชั้นนะครับ นี่ครับดูระบายอากาศด้านหน้าด้วยครับผม ผ้าลายพรางทหารแท้นะครับเกรด AA นะครับ สนใจแบบไหนสอบถามดูก่อนได้ครับอุปกรณ์ต่อไก่ต่อนกนะครับ กระเป๋าไก่ต่อเชือกไก่ตัวเป่าตัวเมียหลักไก่นะครับถุงเชลยมีครบนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ